สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องต้นแคร์ ต้นแคร์ JO1 นะครับ มื้อนี้เฮามีเรื่องหยังสิมาบอกให้พี่น้องฟัง เรื่องอิหยัง
เรื่องอะไรล่ะ
เอ้า เรื่องหยังเฮาสิมาบอกให้พี่น้องฟังมื้อนี้ก็เข้ามาทักทายนะครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสนะครับอยู่บ้านนะครับ เข้ามาอัดคลิปลงคลิปนะครับ ว่าหยังล่ะ เอ้าคือบ่เว้า <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่พามาออกกล้อง เป็นครั้งแรกที่พามาออก YouTube แบบเป็นทางการจักหน่อยนะครับผู้เที่ยก็สิมีแต่อยู่หลังบ้าน มื้อนี้ได้มาออกหน้ากล้องสดๆครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ต้นแคร์ JO1 นี่ ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับเด้อฝากเบิ่งฝากแยงให้แหน่ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ลงคลิปหลายก็สิบ่ทันได้มีคนติดตามหลายเนาะครับเนาะ ก็สิค่อยๆมีเวลาเราก็ค่อยๆลงครับ มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังวันนี้
เรื่องอะไร
อ๋อ ไม่พูดหน่อยเนี่ย
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่พูดหน่อยเหรอ
ไม่รู้จะคุยอะไรอะ
ก็เว้าให้ สู่พี่น้องฟังเพิ่นก็สิว่า ตอนนี้ก็คิดคอนเทนต์บ่ทันได้ออกว่าเราสิเฮ็ดคอนเทนต์เรื่องหยังเนาะ ก็ อยู่บ้าน กินข้าวกินน้ำกินตำบักหุ่งจั่งซี้นะพี่น้องเฮ็ดกับข้าว ลงคลิป ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ้าเว้าส่ำนี้บ่
แม่นค่ะ คิดบ่ออกค่ะ ไม่รู้สิเว้าอีหยัง
อันนี้คือเราเอาสดๆเลยครับบ่มีบทครับ คือเอิ้นมาเลยเองมานี่หน่อย มาถ่ายคลิปลงให้หน่อยสักคลิปหนึ่งวันนี้ลงสักคลิปหนึ่งนะครับก็เลยเอิ้นมาถ่ายเอิ้นมาคุยนำเอิ้นมาถามมาเว้ามาจา ออกกล้องครั้งแรกนะครับอาจจะเป็นเขินๆอายๆของเราทั้งสองคนเนาะก็เว้าบ่ทันได้เก่งเราสองคนก็สิพยายามสิเฮ็ดช่องเนาะก็สิบ่ทันได้มี เป็น character ของเจ้าของก็สิเป็นอายๆแหน่จักหน่อยอายบ่ซั่นพี่น้องเบิ่งบ่เว้าจักเที่ยมีแต่ยิ้มอยู่จั่งซี้ <laughs> ครั้งแรกนะครับที่ได้มา พามาออกหน้ากล้องสดๆจั่งซี้แหละครับ เบิ่งเพิ่นเนาะเราก็ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไปเนาะเห็นเพิ่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงคลิปนี่ แสดงว่าเพิ่นนี่คือ มีความ มั่นใจแล้วก็ลดความอายลงมาเนาะก็คือเพิ่นกล้าเว้ากล้าแสดงออกต่อ ต่อหน้า ต่อหน้า ที่เฮาสิว่าเฮาสิถ่ายทอดออกไปในรูปแบบใด เว้าออกไปในรูปแบบใดนะครับ แม่นบ่ <laughs> เออ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ก็คือตอนนี้บ่ทันได้มีช่อง เดี๋ยวสิเปิดช่องให้ จักสิเป็นจั่งใด เอ้า มีช่องไว้ มีช่องหรือยัง
มีแล้ว
ช่องอะไร
หืม
ช่องหยัง
ช่อง YouTube
<laughs> เออ เอา แล้วเราได้อัปโหลดแล้วได้ติดตามให้จักเทื่อบ่ เอา
หืม
ได้ติดตามเข้าไปคอมเมนต์ให้จักเทื่อบ่มี
ของใคร
เอ้า ก็ของพี่ไง
ติดตาม
ติดตามแล้วเข้าไปกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดสติกเกอร์ให้จักเทื่อบ่
กด
ฮะ
อีว่ากด
เอาให้ลูกกด แม่ล่ะ โอ้ย
แม่ติดตามเฉยๆแม่น
กดติดตามซื่อๆ เอา เฮาก็กดให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ตัวผู้นั้นกดไป เฮากดมา เฮาก็เป็นการ เขาเอิ้นว่าหยัง เป็นการสร้างหยัง
ความสัมพันธ์
สร้าง ความสัมพันธ์กับครอบครัว กับคนรอบข้าง เราต้องมี connection ต่อกันเด้ สำหรับเพื่อนๆร่วมงานนี่ หรือน้องๆอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมี connection กับครอบครัว กับแม่พ่อกับแม่กับลูก เรามีหยังเราก็ถ่ายให้ มีหยังสิฝากบ่ ฝากให้พี่น้องเชียร์ ฝากพี่น้องสนับสนุน ตอนนี้ก็เว้าบ่ทันเก่งครับพี่น้อง ค่อยๆฝึก ค่อยๆเว้า เห็นบ่ครับ มื้อนี้เอิ้นมาเปิดโตเป็นทางการ ก็ว่าได้เนาะ เปิดตัวแบบว่าครั้งแรกนะครับ ที่เพิ่นได้ออกหน้า YouTube ครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่ออกเป็นทางการ แต่กี้ก็คืออยู่ในครัว ตำบักหุ่งมาสู่กินเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวมาสู่กิน มื้อนี้เพิ่นอยู่ ออกครั้งแรกเลย ที่ได้มานั่งคู่กันก็ดี นี่นะครับ มาให้กำลังใจกันเนาะ ให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะครับ ให้กำลังใจทีมงาน JO1 Official นะครับ สำหรับผู้ใดที่ผู้ติดตามบ่ทันได้หลาย หรือว่าบ่ทันได้ลงคลิป ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ขยันลงคลิป ที่ได้มีผู้ติดตามหลายๆนะครับ ทีมงาน JO1 ของเราทุกคนก็คือฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ซอยเชียร์ ซอยดัน ครอบครัว JO1 ครอบครัวสาวน้อย หรือว่า FC อีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเนาะ FC บอสโจนะครับเนาะ ฝากนำเด้อฝากช่องต้นแคร์ JO1 นะครับ ต้นแคร์ JO1 นะครับ เดี๋ยวที่ขึ้นให้ เบิ่งนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่องต้นแคร์ JO1 นะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นหน้าให้ ฝากกด ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ เอามีหยังบ่อีกบ่เนี่ย
บ่มีจ้ะ
บ่มี
บ่มี
มันอยู่นี่เพิ่นได้ยินเสียงไปนี่ อันนี้เป็นคลิป
เสียงผู้เดียวเว้านั่นล่ะ
แรกนะครับ ที่เขามาเฮ็ดมาเปิดโตอย่างเป็นทางการ ก็ว่าได้เนาะมื้อนี้ ก็คือ เราอยู่ด้วยกันเราก็ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน ดูแลกันนะครับ ดูแลกันฮักแพงกันก็คือ ช่วยกันอาจจะมี คอนเทนต์อาจจะไป หันไปหนีไปเที่ยวก็ติได้ถ่าย รูปงามๆลงคลิปวิดีโอหรือที่เป็นคลิปทักทายกันกับพี่น้องเนาะ เอามีหยังฝากอีกบ่
ฝากอะไรเองฝากหมดแล้วอะ เองก็ฝากแล้วไงจะฝากอะไรอีก
เนี่ย ครั้งแรกนะพี่น้องเพิ่นก็เป็นเขินๆอายๆจักหน่อย แต่เอิ้นมาถ่ายนำก็เป็นอายๆเขินๆจักหน่อยอยู่เนาะเฮาก็ สองคนเฮามันก็ มีหยังบ่ไม่มีอะไรอีกแล้ว <laughs> ปกติเฮาสองคนก็สิบ่ได้มาอัดคลิปลงวิดีโอลง YouTube จักเที่ยนะพี่น้องก็คือแค่ ถ่ายรูปมีแต่ถ่ายรูปนิ่ง ลงเฟซลง TikTok ลง YouTube นี่บ่ทันได้เคยลงก็สิลงอยู่ แต่เป็นคลิปแบบนี้เราอาจสิบ่ทันได้ลงนะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยพี่น้องเด้อช่องต้นแคร์ JO1 นะครับท้ายนี้ก็ ฝาก ขอบคุณเด้อขอบคุณ FC หลาน้อยอุ๋งอิงขอบคุณ FC บอสโจขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ FC JO1 ครอบครัว JO1 หรือว่าขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมและเข้ามาติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย มีอะไรฝากอีกบ่ <laughs> โอเคครับพี่น้อง